สร้างแล้วคนน่านได้ประโยชน์อะไรคือสิ่งแรกก็คือว่าเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมความเป็นน่านให้สาธารณชนได้รับรู้ก็คือให้อนุชนคนรุ่นหลังของน่านเองได้เข้าไปเรียนรู้หรือแม้กระทั่งคนน่านเองเข้าได้ไปศึกษา
ค่ะ อืม อืม
แล้วคนที่อยู่ภายนอกจากน่านเองก็ได้เข้ามาศึกษาด้วย
ค่ะ
จะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วสามารถใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็คงทราบดีว่าการที่จะทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์หรือศูนย์เรียนรู้ที่ได้มาตรฐานของสากลเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายมีเรื่องของรูปแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาเป็นตัวกำหนดสิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาของชาวจังหวัดน่านแล้วก็จะเป็นต้นแบบของการทำลักษณะอาคารพิพิธภัณฑ์ให้กับจังหวัดอื่นๆได้ดูเป็นตัวอย่างด้วยเป็นภาครัฐเนี่ยเราไม่มีงบประมาณสนับสนุนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืมอาคารเขียวคืออะไรมันคืออะไร
ว่าเขียวเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการความหมายที่สื่อถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
อนุรักษ์พลังงานประหยัดพลังงาน
ค่ะ
เทคโนโลยีในการออกแบบที่สำคัญในยุคปัจจุบัน
ถือว่าเขาทำการบ้านมาพอสมควรคุ้มเจ้าต่างๆนะคะเอาลวดลายปูนปั้นลวดลายไม้แกะสลักอะไรต่างๆเอามารวมกันอยู่ที่นี่ไฟนี่ใช้เครื่องเงินนะเครื่องเงิน
ครับ สถาปัตยกรรมหรือรูปแบบของอาคารลักษณะของการออกแบบภายในที่เป็นส่วนของการจัดแสดงเนี่ยก็จะสะท้อนศิลปะวัฒนธรรมของความเป็นน่าน
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ที่อยู่ด้านหน้าก็คือต้นไม้ที่มาปลูก
ค่ะ
ในการจัดตกแต่งก็จะเป็นไม้พื้นถิ่นที่อยู่ในน่านเพื่อให้คนน่านเองได้เรียนรู้รวมถึงคนต่างจังหวัดได้มาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ด้วย
ใช่ ใช่